สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์นะคะ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุขในทุกๆวัน เพราะทุกอย่างเป็นพลังงานรวมนะ แต่ถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ปิดรับวันที่ 31 ตุลาคม พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ อึดอัดเรื่องของความรักอยากได้คำตอบ ใช่ไม่ใช่มันเป็นยังไง มันจะเดินหน้าต่อไปยังไงในชีวิต สิ่งที่คุณอยากได้คำตอบในใจ และคลิกลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อสมัครสมาชิกทางช่องนะคะ เพื่อ support แล้วก็รับสิทธิพิเศษตามระดับ แล้วก็เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยและจับพลังงานให้ด้วยถามกลับด้วยหนึ่งคำถามนะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นคลิป แชร์ประสบการณ์นะคะ คือตั้งใจที่จะทำ คลิปให้ทุกคนได้รับฟังนะคะ เป็นเหมือนกับไม่ได้มาจับไพ่นะคะ แต่ว่าอาจจะจับขึ้นมาสัก3ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก่อนหน้าวันนี้นะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ได้มีโอกาสไปแถวๆ ประตูน้ำนะคะ ก็เลยแวะเดินผ่านแยกราชประสงค์นะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเผื่อท่านใดที่อยากที่จะไปขอพรนะคะ ใครที่ทราบเกี่ยวกับ พระพรหมนะคะ ที่สี่แยกราชประสงค์ ท่านเป็น พระพรหมที่ศักดิ์สิทธิ์ มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ตรงเจอมากับตัวเองนะคะ กับสิ่งที่ได้ แล้วก็ สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อมันเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นประสบการณ์ตรงจะเล่าให้ฟังนะคะ ย้อนไปก่อนนะคะ เมื่อ น่าจะ เดี๋ยวนะ <laughs> นานมากเลยนะคะ ก็คือน่าจะประมาณ20 กว่าปีที่แล้วนะคะ คิดว่าน่าจะ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ สมัยนู้นนะคะ มันยังไม่ได้มี มันยังไม่ได้มีออนไลน์อะไรเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะสมัยคือพระพรหมที่ไปขอนี่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะใครที่อยากได้เรื่องงานหรือว่าเรื่องธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะปาแนะนำไปที่พระพรหมสี่แยกราชประสงค์ได้เลยนะคะ ด้วยย้อนกลับไป20กว่าปีที่แล้วนะคะณวันนั้นนะคะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเราได้ทำงานนะคะได้ทำงานแล้วก็เหมือนกับเรื่องของการงานเนาะมันก็จะมีเรื่องของ คนที่ เพื่อนร่วมงานของเราใช่ไหมคะที่จะมีการแข่งขันกันนู่นนี่นั่นอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะมันก็มีอะไรที่แบบ มีช่วงจังหวะที่ไม่ดีของชีวิตบ้างอะไรบ้างนะคะ20กว่าปีที่แล้วก็ ตอนนั้นโดนนะคะโดนพักงานน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจเกือบเดือนหรือเปล่านะคะแล้วก็ปรึกษาเพื่อนนะคะปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็แนะนำว่าเนี่ยชวนไปนะคะไปตอนนั้นไปตีสองนะคะทุกคนไปตีสองเพื่อนบอกว่าเพื่อนเคยไปขอที่นี่แหละแล้วก็ได้นะเรื่องงานแล้วก็แต่ต้องไปตีสองนะไปช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาของเทพหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะความเชื่อนะคะทีนี้ก็เลยเชื่อเพื่อนนะคะก็เลยไปนะเพื่อนก็เอารถมารับก็เลยไปกัน ก็ไปอธิษฐานไว้ขอไว้ค่ะว่า จะ ขอให้ได้กลับมาทำงานที่เดิมนะคะจะนำนู่นนี่นั่นมาให้ท่านนะคะถวายท่านนั่นเองนะคะก็เหมือนกับไปบนไว้แหละเนาะนะคะหลังจากนั้นนะคะกลับมา ไม่นานนะคะไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำนะคะ คือไม่ได้ไปไม่เคยไหว้ที่ไหนแล้วไม่เคยไปบนอะไรเพราะฉะนั้นพอได้กลับมาก็ประมาณเกือบ ประมาณ10กว่าวันได้ก็ได้กลับมาทำงานที่เดิมนะคะโดนพักงานไปได้กลับมาทำงานที่เดิมแถมได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นด้วยนะคะได้เลื่อนตำแหน่งของตัวเองขึ้นด้วย ทีนี้พอเลื่อนตำแหน่งขึ้นปั๊บนะคะมันก็จะเป็น เลื่อนตำแหน่งประมาณได้อาทิตย์กว่านะคะได้อาทิตย์กว่าคืนสมมติคืนนั้นนะคะคืนนั้นฝันนะคะเลื่อนตำแหน่งมาแล้วนะคะอาทิตย์กว่าแล้วแล้วก็มีคืนหนึ่งที่ฝันนะคะฝันว่า เดินไปที่คลองน้ำนะคะเป็นน้ำที่กว้างใหญ่นี่แหละแล้วก็มีสะพานไม้นะคะสะพานไม้อันเนี้ยมันจะมีช่องให้เห็นนะคะมองเหมือนกับไม้ผุหรือช่องให้เห็นเป็นจระเข้นะคะตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆก็เลยตกใจนะคะตกใจตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเลยนะประมาณ6 โมง 7 โมงจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ตื่นขึ้นมารู้สึกเลยว่าขานะคะเท้าของตัวเองค่ะปลายเท้าของตัวเองด้านซ้ายนะคะขยับไม่ได้นะคะขยับไม่ได้เลยแล้ว ก็เลย มันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่อะไรเลยค่ะแต่มันขยับไม่ได้ก็เลยต้องใช้เท้าขวาหรือใช้แขนพยุงตัวเองลงจากเตียงนะคะที่นอนแล้วก็คลานนะคะทุกคนคลานเข้าห้องน้ำโทรหาเพื่อนให้เพื่อนมารับนะคะที่จะไปทำงานเพราะว่าเรายังปกติดีก็ให้เพื่อนเพื่อนก็มาพาลากลงไปนะคะ จากชั้น 8 นะคะ ลงลิฟต์ไปนะคะ แล้วก็ไปทำงาน ก็ไม่รู้อะไร ก็คือไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเล่าให้เพื่อน เพื่อนก็บอกว่าต้องไปขอไปบนอะไรไว้หรือเปล่า แล้วไม่ไป ให้ท่านอะไรแบบนี้ ก็เลย นึกไปนึกมานะคะ ก็เลยเป็น อ๋อ นี่แหละสิ่งที่ขอไว้ก็ลืมนะคะ ก็เลยที่ทำงานนะคะ มันจะมี ด้านบนดาดฟ้าจะมีพระพรหมนะคะ เป็นตั้งไว้อยู่ด้านบน ก็เลยอธิษฐานจิตในใจขึ้นไปด้านบนบอกว่าถ้าหายดี ถ้าขานะคะ ถ้าเท้าหายเดินได้ก็จะไปนำสิ่งที่บนไว้ไปกราบสักการะท่าน ถวายแล้วก็บูชาท่าน นะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ นี่คือเป็น ประสบการณ์ที่พีคที่สุดในชีวิตเลยนะคะ จริงๆก็ คือด้วยวันที่ไปนั้นคืออาจจะแบบ ด้วยความที่ว่าเราไม่เคยบนอะไรแล้วเราก็ลืมไปนะคะ นี่คือข้อหนึ่งที่ถ้าเราไปบนอะไรไว้เราต้องจดเลยนะคะ จดไว้ว่าเราบนอะไรที่ไหนอะไรยังไง เพราะถ้าเราลืมไปเรานึกไม่ได้แย่มากๆเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ ท่านน่ะมาเตือนแล้วด้วยนะคะ มาเตือนนะคะ แล้วก็ นับตั้งแต่วันนั้นมาก็ศรัทธาแล้วก็เชื่อ ในตัวในองค์พระพรหมที่สี่แยก ราชประสงค์มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ ก็จะไป ไหว้ขอพรแล้วก็ ให้ท่านช่วยทุกครั้งก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าจะได้งานตรงนี้ภายใน 3 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ในสิ่งที่ขอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ หลังจากนั้นก็มีอีกค่ะ คือไม่ได้ไปไหว้บ่อยหรอกนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบมีปัญหาก็จะไปไหว้ ขอให้ได้งานตรงนี้นะ แล้วก็ได้ดั่งใจหวังนะคะ ขอให้ได้งานอะไรประมาณนี้นะคะ สมัยนู้นนะคะ แต่ก็ คือเรื่องงาน นี่คือแบบได้นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าต้องการงานหรือว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรก็แชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนนะคะ ที่ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ เข้าไปไหว้ขอพรกับพระพรหมท่านได้จริงๆนะคะ นี่คือเป็น คือท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ มันรู้สึกถึงได้ค่ะ รู้สึกถึงบางอย่างกับท่านได้ เพราะนั้นจะชอบไปไหว้แล้วก็ขอพรกับท่านนะคะ เร็วๆนี้ก็ผ่านไปก็เลยเข้าไปขอพรกับท่าน แล้วก็นำพรนะคะ ให้ทุกๆคนในวันนี้เช่นกัน ขอให้ทุกคนนะคะ บอกท่านว่าขอให้ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ประสบความสำเร็จ มีงาน มีอะไรที่ดีนะคะ ในทุกๆเรื่องเลย ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ นี่คือประสบการณ์ตรงนะคะ เดี๋ยวจะ ถ้ามีประสบการณ์ตรงอะไรอีกนะคะ ก็จะมา แชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ทีนี้ตอนแรกค่ะว่าจะไม่ได้ จับไพ่นะคะออกมานะคะ ก็เลยเอ๊ะนะคะขอไพ่ออกมาดีกว่านะคะสัก3ใบนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนนะคะ ขอ3ใบนะคะให้กับทุกๆคนค่ะ 4ถ้วย 6เหรียญ7ไม้เท้านะคะ ความฝันที่คุณเฝ้ารอไว้สิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคือเหมือนกับว่า ถ้าทุกคนตอนนี้มีเรื่องราวของความล้าความเหนื่อยความท้อใจนะคะจงมองขึ้นไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะอะไรบางทีบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเราเสมอไปเราต้องหา passion หาแรงบันดาลใจแล้วก็กำลังใจให้กับตัวเราเองแล้วก็ให้การ support กับผู้คนนะคะทำบุญนะคะเป็นผู้ให้คือช่วยเหลือคนอื่นนะคะบางท่านอาจจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำงานเกี่ยวกับผู้คนหรือว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรที่มันเคร่งเครียดที่มันไม่ได้ดั่งใจสิ่งที่เป็นลบๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหาเวลาทำบุญแบ่งปันหรือว่าทำทานอะไรแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า มี inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจนะคะการเป็นผู้ให้การทำบุญโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนมันจะเป็น passion ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มากกว่าการเป็นมนุษย์ที่เกิดมานะคะเหมือนกับว่า บางทีบางครั้งเรา โฟกัสกับบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีแต่เมื่อไหร่เรารู้สึกว่ามี energy พลังงานของการให้การดูแลคนรอบข้างการได้ทำบุญการได้ปล่อยวางการได้มีสิ่งดีๆเข้ามา อีกแบบหนึ่งมันจะทำให้คุณโฟลว์แล้วคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะบางทีการหยิบยื่นช่วยเหลืออะไรกับใครมันเป็นน้ำใจอย่างหนึ่งที่คุณเหมือนกันทำบุญทำทานมันได้กลับมาแบบความผ่องใสภายในจิตใจนั่นเองนะคะและคุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณต้องการเพราะสิ่งนั้นมันทำให้ เป็น มันย้อนกลับมาหาตัวเรานั่นเองนะคะย้อนกลับมาหาตัวเรา7ไม้เท้าคือการได้รับชัยชนะสู้การ คือเราสู้เราอุปสรรคกับในชีวิตมามากมายแล้วนะคะจะต้องประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณได้มาคุณจะต้องการแข่งขันไม่ว่าเรื่องอะไรการสอบนะคะเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะการแข่งขันก็จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น ขอให้เชื่อว่าศักยภาพของทุกคนมีและทุกคน มี ทุกสิ่งเหมือนกัน แต่แค่เราต้องเรียนรู้ขวนขวาย นี่แหละมันจะไม่เหมือนกันนะคะทำไมคนนี้เติบโตกว่าทำไมคนนี้อะไรกว่านู่นนี่นั่นกว่า มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ การลงตัวในจังหวะชีวิตด้วยกับว่าเราหาตัวตนของตัวเองเจอหรือยัง นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง นี่คือพลังงานที่อยากจะบอกคุณนะคะ กับไพ่3ใบ สิ่งที่ต้องการฝันคือ ฝันมีความสุขมีการจินตนาการ มีความฝันที่ดีมี imagine แต่ก็จะต้องเหมือนกับ แบ่งปัน หรือว่าเป็นผู้ให้ ทำบุญ หรือว่ามีอะไรที่บางอย่างที่คุณต้องดูแลจัดการ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับคนที่ต้องสื่อสารกับคน ต้องคุยกับคน ต้องคอนแทคกับคน มันอาจจะไม่ได้เป๊ะหรือว่าเสมอไป แต่สุดท้ายแล้วถ้าใช้ ความพยายาม การเรียนรู้ประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับคน การทำธุรกิจอะไรต่างๆมากมาย การมีประสบการณ์ได้คุยกับคนเยอะๆ การได้ผ่านแบบล้มลุกคลุกคลาน มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น จัดการแก้ปัญหาในจุดๆนั้นได้ดีมากขึ้น แล้วคุณจะมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือชัยชนะของคุณนะคะ ของทุกๆคนที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ และนี่คือ ประสบการณ์และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณตอนนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ใครรู้สึกว่าท้อแท้ต้องการกำลังใจและพลังใจนะคะ เพราะว่าผู้อ่านไพ่เองก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตทุกอย่างเลยทีเดียว ก็เป็นพลังใจให้กับทุกคน กฎพลังงานแห่งแรงดึงดูดมีจริง เรารู้สึกมีความสุขนะคะ อยู่กับตัวเอง คิดดีทำดี แล้วก็ปฏิบัติกับเราดี เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง คุณจะเจอคนที่เขาเข้ามาให้เกียรติคุณ เคารพคุณ แล้วก็รักคุณ ดั่งที่ตัวคุณรักตัวเองค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้เลือกแบบที่ต้องการนะคะ แล้วก็ปิดรับพรุ่งนี้ 31 ตุลาคมวันสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับ การเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังแล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็ขอบคุณดั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุ้มครองปกปักรักษานะคะ ผู้อ่านไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่ดีๆนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนได้เจอสิ่งดีๆเช่นกัน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ